อุ้ย
งามแห้งครับพี่น้อง
สี่ดอกเลยเนาะ
แม่น ไปครับ บุ้ย อยากให้มันออกหลายๆเด้พี่น้องครับ บุ้ย ครับพี่น้องจุ่มนี่ อุ้ยสามดอก สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกันอีกแล้วครับกับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าแล้วครับบ่าวทิวก็สิพามาหาเฮ็ดคือเก่าครับวันนี้พิกัดกับพิกัดเก่าแล้วครับป่าบนบกอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับพร้อมแล้วครับไปลุยกันเลยครับว่าสิได้บ่ครับมื้อนี้ไปครับ เอาละครับพี่น้องพอแล้วมื้อนี้ดอกแรกแหกมันครับผมนี่ โอ้ยขาขาด เห็ดผึ้งช็อกโกแลตครับผมสองดอก อืม ครับพี่น้อง อืม นี่ครับพี่น้อง อุ้ยขาหักครับพี่น้อง เห็นแต่หัวครับพี่น้อง อืม อุ้ย ขายาวๆครับพี่น้อง คุณดอกหนึ่งทางคุณ ออกห่างครับแต่ว่าพอได้เล่มเก็บอยู่ นี่ ครับพี่น้องฝนเหลือมดินมาอีกแล้ว หนาวอีกแล้วมื้อนี้ เฮ็ดกับบ่ทันได้หลายอยู่ ครับพี่น้องอยู่ในหกหกนี่ หกแห้ง หาซองเบิ่งเอาครับ เฮ็ดเป็นไผครับ
อุ้ย
งามแห้งครับพี่น้อง
สี่ดอกเลยเนาะ
แม่น โอ้ย นี่ ดอกใหญ่ๆเลยครับนี่ โอ้สุดยอด โอ้ครับ ฝนก็ตก โอ้ยขา งามแห้ง ไปครับ บุ้ย อยากให้มันออกหลายๆเด้พี่น้องครับมันออกบ่หลายครับผมเดี๋ยวสิลองหาเบิ่งครับมื้อนี้ อุ้ย ดอกนี้ดอกนี้ อ้อเสียดายเด้เหลือครึ่งหนึ่งครับผมถูกเจาะไปแล้ว จุ่มๆครับผม นี่ เห็นแต่หัวครับผม โอ้ ใหญ่พอดีครับมื้อนี้ สามดอกอ้วนๆครับผมบุญ รุดมือ ไข่ครับผม อุ้ยไข่ใหญ่แห้ง อืองกขาวได้นี่ อีกหน่วยหนึ่งครับผม คุณจูมจ้องจูมมีหลายครับ หลายครับพี่น้องครับผม เอาเป็นหลานแกงครับแนวนี้ โอ้จริงๆมันไข่ใหญ่เลยนี่เนาะ โอ้โตเข่งเลย โอ้ย ดอกใหญ่ๆครับผม อ๋อ ได้ละมีชอบ นี่ดอกงามครับ ดอกเดียวออกหกขนาดครับพี่น้อง อืมหัวกลมบล็อกเลยนี่ นี่ พี่น้องครับ อุ้ย ดอกยางใหญ่เลยนี่ผุนดอกนึง อุ้ยมันอยู่ฝั่งห้องครับผม ระวังมันจะตกของเลยนี่ อู้ขาขาดเลย ขากรอบแห้งครับเบิ้งอุ้ย สามดอกงามๆครับผมอยู่นี่ อีกทางผุนหกหกผุนก็เห็นอีกอยู่ ไปไปเบิ้ง โอ้ โอ้น้ำน้ำน้ำ นี่ครับพี่น้องโอ้ขากรอบแห้ง ค่อยๆจับเลยนี่มันขาดเร็วแห้ง อู้พี่ดอกหนึ่งสองดอก ว่าสิเปิดให้พี่น้องเบิ้งครับ มือเปิดไปถือแต่น้ำ เก็บออกมาก็ได้อู้ขายาวแห้ง ครับพี่น้องจุ่มนี่ อุ้ยสามดอก ขึ้นเบิดเถื่อเดียว อุ้ย เดี่ยงขายาวๆเลยครับนี่พุ่น พุ่นดอกหนึงอยู่หันนะ โอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่ง แนมยากยากครับพี่น้อง หาวนไปวนมาก็เห็นทีละดอกสองดอกอยู่ ครับพี่น้องดอกใหญ่ ตัวผุนจนเฒ่า โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น โอ้ย โอ้ย โอ้ยพุ่นดอกหนึ่ง บานใหญ่บานแข็งครับผม พี่ อุ้ยเห็ดงามยางสติ๊ก นี่ขาเดียวครับผม ขาเดียวสองดอก ถือว่าเป็นสองดอกเด้นี่เนาะ โอ้ยหมุนไปตองขึ้นเลยดอกนี่ แดงแดงครับผมบานห้าเลาะเห็ดผึ่งแดงเด้อครับ โอ้ยดอกพอดีเลย พุ่นอีกใจหนึ่งกำลังบานพอดี อืม โอ้โหจนบาน บานแข็งอยู่ครับ ดอกหนึ่งครับ งามครับ แดงกอบานครับ ดอกน้อยๆไฟไหม้ครับพี่น้องตั้งขอรออยู่ดอกเดียว หมูเพิ่นออกบ่ได้ ไฟไหม้นี่บ่อยากออกเลยครับนี่ออกดอกเดียว นี่ครับ หาเล่มมองละดอกอืดแทงครับมื้อนี้ก้นกระลาย หงกเหลืองครับ สองดอก อืม ดอกงามอยู่เด้นี่ นี่ โอ้ยครับพี่น้อง มาเล็มเฮ็ดละโงกน้ำขายครับ ปลาขายแถวลางแล้วนี่คนหลายหลาย บู๊ขาเป็นยาวดีตัวนี้ นี่ของต้องครับผม อืมครับพี่น้องเฮ็ดแดงกอมันนี้บ้าวที่โอขามไปเลยครับนี่เบิ่งกี อื่นขามบ่ได้ดอกนี่ จงไว้จังซี่เลยล่ะ เอาเบิ่งเอาเบิ่ง โอ้ยครับพี่น้องขามไปได้จังไดครับผม โอ้ น่าสิแวะได้เสาพุ่นเนาะ โอ้ย นี่ สามดอกจูมใหญ่ๆเลยครับนี่อู้บ่าวทิวเสียดายเด้บ่ได้เลาะแต่เสาครับ ข้าได้ขามไปหาเห็ดเผิงแนวอื่นเนาะ สองจูมครับนี่อู้ จูมหนึ่งครับ จุ่มหนึ่งครับ เห็ดกอหนาแหงครับผม สามดอก แกงแสบคือกัน เอาละครับพี่น้องได้เวลากลับบ้านแล้วครับมาเบิ่งผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้ นี่หมานคือเก่าครับพี่น้องหมานกระตาหนึ่งครับมื้อนี้ ครับมื้อนี้เราก็ไปหมานเห็ดผึ่งข้าวดงก่อนหมู่เลยเนาะครับ แล้วก็ได้เห็ดผึ่งไข่เห็ดผึ่งแดงข้ามครับ เห็ดละโงกเห็ดแดงกอนี่แหละครับผมเป็นเห็ดร่วมๆครับมื้อนี้ร่วมแล้วก็กระตาหนึ่งพอดีครับนี่เต็มก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องหมานหลายเติบแล้วครับมื้อนี้ เห็ดก็เริ่มห่างแน่เนาะ ฝนก็ตกดินๆครับมื้อเช้านี้ ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวสิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ